นี่คือทางลัด สู่ Reference Level ที่ไม่เคยคิดว่าจะไปถึง ไปสุดทางในการเล่นเครื่องเสียง High End ด้วย REL Stack เปิดใจแวะมาฟังก่อนและจะบอกว่ามันไม่บ้าเลย เชื่อผม REL Line Array มันเป็นแนวคิดจากเวทีคอนเสิร์ต และเมื่อมาอยู่ในห้องฟังของนักเล่น มันเรียกว่า REL Stack ที่จะปลุกพลังทุกตัวโน้ตให้มีตัวตน จากพื้นจดเพดาน สุดทาง high-end มันจะต้องไปถึงลำโพงระดับยานแม่ แน่นอนลำโพงระดับยานแม่นี่ ตู้ลำโพงสูงใหญ่ ซับซ้อน ขับยากเทคโนโลยีสุดล้ำ และก็ค่าตัวสูง สูงมาก แต่จะมีสักกี่คนที่จะได้ สัมผัสมัน ด้วยสิ่งที่เรามีอยู่ณวันนี้ ตัวอย่างเช่น BW 801 D4 คู่นี้ ถ้าจะวัดรอยเท้า กับยานแม่ระดับนั้น ต้องทำอย่างไร Line Array คือเทคนิคการวางลำโพงของระบบเสียงในเวทีคอนเสิร์ตโรงละคร หรือแม้แต่ลำโพงระดับยานแม่ REL นำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับซับวูเฟอร์ที่ใช้งานคู่กับลำโพงหลักในระบบเสียง Two Channel ในบ้านอย่างได้ผลและเป็นไปได้อย่างดีที่สุด ที่ตู้ต้องสูงเพราะว่าเสียงต้องกระจายจากแนวตั้ง จากระดับพื้น จดเพดาน จะเห็นว่าลำโพงรุ่นใหญ่ๆ จะมีเบสวูฟเฟอร์ทั้งสูงและต่ำเบสความถี่ต่ำจะไม่กระจายเฉพาะที่พื้นเท่านั้น จะกระจาย โอบล้อมเสียงโอบล้อมเป็น 3D Sound Stage อย่างสมบูรณ์ การสร้าง Sound Field ที่สมบูรณ์ จะต้องมีพลังของความถี่ต่ำ จากหลายจุดหลายระดับ เพื่อกระตุ้นสมองให้รับรู้ถึงพลังเสียง ด้านลึกด้านกว้างด้านสูง อย่างสมบูรณ์แบบ จะเห็นว่าลำโพงส่วนใหญ่ร้อยทั้งร้อย วูฟเฟอร์จะใหญ่ กินวัตต์ แล้วก็ใช้พลังงานมาก ก็มีเยอะเลยครับที่จะแยก woofer section อิสระจาก Mid Range และ Tweeter เพื่อให้เสียงเคลียร์และไม่ทับซ้อนกับเสียงเหล่านั้น ทำให้เสียงเป็นธรรมชาติ มากที่สุด เพราะความซับซ้อนของยานแม่ จึงทำให้มันขับยาก แอมต้องถึง ห้องต้องใหญ่ อาจจะได้ยินว่า สร้างบ้านทั้งหลังก็เพราะว่าต้องทำห้องให้มัน และจะมีสักกี่คนที่จะมีกำลังทรัพย์ ที่จะรับความซับซ้อนของมันได้ คงไม่ง่ายนักหรอกครับ ถ้าตัวตนของคุณ คือนักเล่นที่กล้าที่จะตามหาเสียง ที่คนอื่นไม่เคยได้ยิน REL Stack คือคำตอบ เสริม Rail Line Array ใน system เดิมทำอย่างไร REL Line Array ทำหน้าที่ Bass Tower อัจฉริยะ โดยใช้ sub rail stack ซ้อนกันขึ้นไป ตามแนวดิ่ง เชื่อมต่อแบบ Daisy Chain แบ่งความถี่ต่ำเป็น3ระดับ ในกรณี Stack Six Pack ก็รวมเป็น 6 ตู้ ครอบคลุม Deep Bass Mid Bass Upper Bass อย่างอิสระ คู่ล่างให้พลัง Impact และน้ำหนัก คู่กลางให้จังหวะ Body และ Groove คู่บนให้บรรยากาศ Airy และ Texture สามารถปรับแต่งได้หน้างานโดยไม่แคร์กับพื้นที่ควบคุมได้แม้กระทั่งอยู่ในห้องฟังไม่ใหญ่นัก จะให้เสียงเบสสะอาดไม่ทับซ้อน และกวนลำโพงหลัก และจะเพิ่มบรรยากาศ 3D Soundstage ในแบบที่ลำโพงตู้เดียวไม่สามารถทำได้ นี่คือทางลัด สู่ Reference Level ที่ไม่เคยคิดว่าจะไปถึง ไปสุดทางในการเล่นเครื่องเสียง High End ด้วย REL Stack ขยายสเกลเสียงให้ใหญ่กระจ่างชัดเหมือนกับดูหนัง IMAX ในโรงกันเลยทีเดียว เปิดใจแวะมาฟังก่อนและจะบอกว่ามันไม่บ้าเลย เชื่อผม
สัมผัส ทุกตอนรับรู้ทุกความรู้สึก มาเที่ยวงาน BOVIM โชว์2025ให้ไฟแค่มีทัช ให้ไฟโชว์สุด คูลฟินกับสุดยอดไม่ไฟที่สัมผัสได้จริงเด้อ ที่สุดแห่งเครื่องเสียงและภาพให้คุณต้องถึงจริงๆนะเนี่ยเสียงคงชัดทุกมิติเบสแน่นลึกเข้าถึงจิตวิญญาณเพลงของแท้ต้องฟังให้ช่ำ ฟังให้ช่ำ ฟังให้ช่ำเอาวันที่6 ถึง 8 มิถุนายนนี้ชวนให้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่พบความจริงที่แท้ทรูและมาจิบกาแฟ chit chat กับคนคอเดียวกันนะเออ ตาวันที่บางกอกแมริออตควีนปาสุขุมวิท22โรงแรมหรูใจกลางเมืองพร้อมจะเป็นทุกไฮไลท์ ให้ไฟแค่มีทัช